เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ทำมาเพื่อคนทุกคน สวัสดีครับ พบกับ KSL RidingSkill นะครับ ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทครับ อันนี้ผมอยู่กับ Yamaha AEROX 155 ซึ่งเป็นสปอร์ต automatic ที่ยังคงวางจำหน่าย มาต่อเนื่องหลายปีนะครับโฉมนี้นะครับเป็นรถที่ จัดอยู่ในรูปทรงก็น่าจะรู้แล้ว full fairing ขนาดนี้นะครับ แล้วก็มิติของรถรวมถึงขนาดของช่วงล่างล้อยางหน้าตาของเขาเนี่ยออกมาเป็นสไตล์สปอร์ต เต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเป็น character ของเขาเลย กับ Yamaha AEROX ที่มีการปรับเปลี่ยนสีสันให้ทันสมัยอยู่เสมอ โดยที่ยังคงจุดเด่น เอาไว้ อย่างเป็นเอกลักษณ์ มีหลายอย่างที่แตกต่างจากพี่น้องเพื่อนพ้องในซีรีส์ของ Automatic 155 VVA Blue Core ไปบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาลักษณะของ Full Review นะ เป็นลักษณะของการทำ Mini Review ดีกว่า เพราะว่าผมได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ Aerox เต็มๆเนี่ยก็ไม่กี่ครั้งนะครับ เท่าที่จำได้นี่ไม่เคยทำ Full Review เลยนะครับ แล้วก็จำได้ไปอีกว่าครั้งแรกที่ได้ไปขี่เขาที่ YRA เนี่ย ความรู้สึกแรกผมเลยนะ ผมอยากพาเขาไปเล่นโค้ง เป็นรถที่เลี้ยวได้คมมาก เป็นรถที่เลี้ยวได้ไวมาก ตอบสนองการเลี้ยวได้ไวและ นิ่งแน่นจากขนาดของล้อและยางที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นจุดเด่นไปเลยว่าเป็นรถที่เฮ้ย รถแบบเนี้ยมันต้องเอาไปเล่นโค้ง มันต้องไปเลี้ยวเลี้ยวแคบๆเลี้ยวคมๆ แล้วก็ใช้คันเร่งนะครับ น่าจะสนุกดี ซึ่งก็เป็นสไตล์ของรถสปอร์ตเนาะดูจาก มิติของรถเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรูปทรงที่แน่นเต็มไปด้วย fairing นะครับ ซึ่งในการ ออกแบบของ Aerox เนี่ยก็อ้างอิงมาจาก ความเป็นสปอร์ตนะครับ ยางหน้าหลังขนาดใหญ่หน้ากว้างนะครับ มีผลยังไงมีผลเรื่องของการบังคับเลี้ยวนะครับ ไม่ใช่รถที่เลี้ยวได้ เบา ไม่ใช่รถที่เลี้ยวได้คล่อง เป็นรถที่เลี้ยวด้วยการทิ้งน้ำหนักตัวเอียงรถง่ายกว่าการบังคับเลี้ยวด้วย handle นะครับรุ่นนี้ ขี่ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับน้ำหนักในการกดแฮนด์นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าขี่ความเร็วสูงก็ด้วยแล้วเนี่ย เรียกว่าวิธีการเลี้ยวนี่แทบจะใช้วิธีเดียวกันกับรถบิ๊กไบค์เลยนะครับด้วยการที่ ผลักแฮนด์ไปด้านตรงข้ามอันนี้เป็นเทคนิคการขับขี่นะครับ ก็เป็นอีก feeling หนึ่งที่หาได้จากรถที่มีซีซีไม่มาก แต่ได้ความรู้สึกในการขับขี่ที่คล้ายๆรถใหญ่แล้วข้อดีมันมียังไงคือความมั่นคงของรถความแน่นในการยึดเกาะนะครับ มีสูงมากขนาดของยางที่ใหญ่เนี่ยมันช่วยให้เราเวลาเข้าโค้งเนี่ย คือต้องไว้ใจรถนิดนึงนะครับ คือเอียงรถเนี่ยเอียงไปเลย จากนั้นใช้คันเร่งนะครับ เปิดคันเร่งเพื่อที่จะให้มันมีแรงขับที่ล้อทำให้รถเนี่ยเกาะพื้นนะครับ แล้วก็ใช้ด้านข้างของยางกว้างหน้ากว้างที่เขาให้มาเนี่ยนะครับในการยึดเกาะนะครับ มันก็เป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งยางที่ให้มาเนี่ยใหญ่เนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งก็คือมันเอามาช่วยในเรื่องของ ความนุ่มนวล นะครับความนุ่มนวลเพราะว่าการสะเทือนของ Aerox เนี่ย ไม่ได้เซตมาให้มันเป็นลักษณะของความนุ่มนวลเพราะอย่างที่บอกว่าสไตล์สปอร์ตเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องนุ่มอยู่แล้วเขาเน้นเรื่องความนิ่งของการยึดเกาะมากกว่านะครับทำให้รถเนี่ยค่อนข้างเสถียรนะเท่าที่ผมขี่มาเนี่ยลุยทั้งแห้ง มีลุยฝนด้วย <laughs> เจอพายุลุยฝนด้วย นิ่งนะครับไม่อ่อนไหวต่อสภาพพื้นทางเท่าไหร่ นะถือว่าเป็นรถที่มีเรื่องของการทรงตัวที่ดีมากรุ่นหนึ่งเลยแหละถึงแม้ความนุ่มนวลมันจะน้อยไปหน่อยก็ตามนะครับ เรื่องการสะเทือนเป็นเรื่องหนึ่งที่เอามาแบ่งรุ่น Aerox นะ Aerox เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่จะมีโช้คแบบ sub tank และให้ระบบเบรกแบบ ABS มานะครับ แล้วก็กุญแจที่เป็นแบบ smart key นะครับซึ่งนั่นก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ถือเป็นตัวท็อปแล้วกันส่วนตัวที่อยู่กับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัว standard นะครับคือยังใช้ระบบกุญแจแบบกุญแจเสียบอยู่นะครับแล้วก็ ยังไม่มี ABS นะครับในระบบเบรกนะครับแล้วก็โช้คหลังก็จะเป็นโช้คที่ไม่มี sub tank นะครับการทำงานก็จะต่างกันนะครับในเรื่องของการสะเทือนนะส่วนด้านหลังอันนี้แหละที่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันย้อนแย้งกันอยู่จนถึงปัจจุบัน คือเบรกหลังมันเป็นดรัมเบรกครับดิสเบรกด้านหน้า นะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่โตนะแล้วก็การตอบสนองก็ พอตัว จะเรียกว่า มาแบบสปอร์ตจึกจักเลยก็ไม่ใช่นะครับถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่กับ CC และความเร็วของเขาแต่มันก็จะเป็น feeling การเบรกแบบรถถนนมากกว่าที่เป็นรถสไตล์รถสปอร์ตนะ ทีนี้จะเบรกหลังเนี่ยมันดันเป็นดรัมเบรกซึ่งจริงๆแล้วหน้าตาอย่างนี้มันถ้าใส่ดิสเบรกมามันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะเป็นอะไรที่ perfect สำหรับรถในแนวสปอร์ตที่ มันควรจะมาด้วยเทคโนโลยีที่ ล้ำหน้ากว่าโมเดลอื่นเขานะครับ อันนี้สิ่งที่ได้เจอเมื่อ ผมได้ขับขี่นะก็คือเอาออกมาขี่ ออกทริป ด้วยนะครับก็จะเจอเรื่องของ ท่านั่งก่อนท่านั่งขับขี่ของเขาเนี่ย อันเนี้ย มีเรื่องที่อยากจะบอกให้ทราบไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูแล้วกันเนาะขออนุญาตตั้งขาตั้งกลางนะครับขาตั้งกลางก็ขึ้นง่ายนะ น้ำหนักรถไม่เยอะครับน้ำหนักรถไม่เยอะขาตั้งกลางขึ้นง่ายมากก้าวขึ้นรถง่ายมาก นี่คือท่านั่ง standard นะครับแฮนด์เนี่ยจะกดต่ำนะครับน้ำหนักเนี่ยจะลงแฮนด์เลยถ้าหุบเข้ามาหาตัวอันนี้ เป็นอะไรที่กระชับนะครับกระชับมาก แล้วเบาะเนี่ย จะค่อนข้างถูกหนุนสูง แล้วก็ทรงเนี่ยเหมือนจะขี่ให้เรา หมอบๆหน่อยนะถ้าขี่เขาจะหมอบๆแล้วก็ ช่วงเบาะกับ handle เนี่ยเขาจะไม่ไกลกันมากนะครับนั่งหัวเบาะได้ถึงนี่เลยนะครับเข่าซุกเข้ามาใน fairing ได้สบายมากนะครับแล้วก็ยืดไกลได้ถึงขนาดนี้นะครับสิ่งที่ผมจะบอก ก็คือเรื่องของ ที่วางเท้าครับ ที่วางเท้าของ Aerox เนี่ยเขาจะต่างจาก automatic สไตล์อื่นอยู่ตรงหนึ่งตรงที่ว่า เขาบังคับให้เราขี่ด้วยท่าเนี่ย ด้วยท่าสปอร์ตเนี่ย นะครับที่ขาดหายไปคืออะไรสังเกตไหม เขาจะไม่มีสกี ช่วงที่เป็นองศาพักเท้าด้านหน้าให้คือถ้ายังจำกันได้อย่างพวกตระกูล Max Series เนี่ยเขาจะมีโทษนะครับเขาจะมีแบบสกีให้เรายันเท้าในมุมเอียงๆเงี้ยนะครับเวลาขี่ไปแล้วเมื่อยใช่ไหมเราก็ยันขานะครับเหยียดตัวยืดตัวหน่อยผ่อนคลายเปลี่ยนอิริยาบถเงี้ยมันก็จะมีที่วางเท้าเงี้ยแต่ Aerox ไม่มีครับ Aerox นี่คือเสียบเต็มที่ได้แค่นี้แล้วไม่มีมุมให้เปลี่ยนองศาด้วยนะครับขยับหน้าหลังได้นะยาวอยู่แต่ไม่มีมุมให้เปลี่ยนองศาเท้านะครับ อันนี้ก็คือเน้นความเป็นสปอร์ตเลยคือพี่ต้องขี่ทรงสปอร์ตนะครับ ความรู้สึกตอนที่ขึ้นมานั่ง Aerox เลยก็คือเราถูกบังคับ ให้อยู่ในท่า แบบเนี้ย มันเหมือนเป็นบล็อกของรถที่ถูกจัดตำแหน่งคนขี่มาแล้วว่าคุณต้องขี่ด้วยท่านี้นะ ถึงจะควบคุมมันได้ดีนะครับ คือมันจะขยับตัวเหมือนรุ่นอื่นไม่ได้นะครับขึ้นมาปุ๊บก็เหมือนกับมีที่วางเลยเอาเท้าอยู่นี่นะก้นอยู่นี่นะแฮนด์อยู่นี่นะนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือ ตัว fairing ที่มันใหญ่เนี่ยนะครับมันบัง body ของเราจนกระทั่งถึงช่วงกลางลำตัวเลยทีเดียวนะครับตรงเนี้ยมันจะช่วยแหวกลมปะทะผมมีโอกาสขี่ลุยฝนและรองเท้าผม เกือบจะปลอดภัย 100% จากน้ำอันนี้คือข้อดีมาก <laughs> นะคือมันแหวกอ่ะมันแหวกออกนะครับทั้งน้ำที่จะกระเด็นด้านล่างก็ไม่ค่อยโดนนะครับจากด้านหน้านี่ก็ปัดผ่านไปเลยคือถ้าไม่โชค แบบจริงๆอ่ะแบบพายุเลยอ่ะรองเท้านี่ถือว่า ไม่ได้ชุ่มเหมือนเจ้าอื่นเขาอ่ะอันนี้เป็นข้อดีนะเพราะว่า fairing ด้านหน้าเนี่ยมันบังเอาไว้หมดนะครับ อันนี้มาดูความสูงเบาะนะครับความสูงเบาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถลงปึ้งตึงเอารถลงนะคือรถ Aerox เป็นรถที่เบานะ ความรู้สึกผมในการจับถือจับจูงเนี่ยเป็นรถที่เบา มันอาจจะดู body บวมๆใหญ่ๆแต่โดยน้ำหนักแล้วเขาไม่ได้หนักนะครับไม่ได้หนักมาก นี่คือ ผมนั่งที่เกือบหัวเบาะเลยนะ เกือบสุดเบาะด้านหน้าเนี่ยอันเนี้ยหูส้นถึงพื้นได้เลยอ่ะ เป็นรถที่ความสูงเบาะไม่มากอีกรุ่นหนึ่งนะ ความรู้สึกนี้ผมไม่ค่อยเจอ <laughs> ดีเหมือนกันนะรู้สึกดีเหมือนกันนะ คล้ายๆความสูงน่าจะไล่เลี่ยกับถ้าเป็นรถเกียร์ก็น่าจะเป็น Exciter ใกล้เคียงกันเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันกว้างไงขาเลยกลางค่อนข้างเยอะนะครับขากลางค่อนข้างเยอะแต่ก็ยันพื้นได้ง่ายครับยันพื้นได้ง่าย เบาะนั่งหนากว้างและนุ่มครับ อันนี้เขาน่าจะชดเชยเรื่องของกันสะเทือนแหละ <laughs> ผมคิดว่านะเพราะว่า คือการสะเทือนมันตึงอ่ะ มันตึงเวลาขี่แล้วมันจะทื่อๆหน่อยรถมันจะแข็งๆขี่โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างจะให้เซ็ตมาสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะเพื่อรับน้ำหนักเยอะนะครับฉะนั้นผมขี่มันจะมีช่วงที่ผมรู้สึกแบบนั่งอยู่แถวๆหัวเบาะเนี่ยรู้สึกเฮ้ยเวลาตกหลุมอะไรรู้สึกมันเบาะเนี่ยฟองน้ำมันซับเอาไว้มันก็ช่วยได้นะในเรื่องของการกระแทกกระทันมันก็ทำให้เรารู้สึก ไม่โหดร้ายเกินไปนะครับก็ชดเชยกันไปในส่วนนี้นะครับ มาเดินดูรอบคันกันดีกว่านะครับ กุญแจนะครับกุญแจใช้แบบเสียบนะครับแล้วก็จะมีแบบคือกุญแจเนี่ยใช้ควบคุมตรงนี้หมดเลยนะครับทั้งการเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันอะไรต่ออะไรใช้ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ชัตเตอร์ ป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะครับในการสั่งกดนะครับกดเพื่อปิดชัตเตอร์แล้วก็ใช้ท้ายกุญแจเป็นตัวเปิดนะครับ มันก็จะมี off open แล้วก็ on นะที่สวิตช์กุญแจนะครับถ้าเราเปิด Open นะครับเปิด Open ขึ้นมาปั๊บเนี่ย ตัว Ignition หรือไฟสัญญาณของตัวรถยังไม่ทำงานนะ เรามีปุ่ม2ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม Fuel นะครับ Fuel คือปุ่มด้านบนกดลงไปตึ้งนี่อยู่ตรงนี้นะครับ Fuel อยู่ตรงนี้ เป็นฝาเปิดแบบเปิดกลับเข้ามาหาตัวคนขี่แล้วก็ เป็นเราต้องเปิดฝาถังด้วยการบิดหมุนนะครับปิดปลดล็อกมันนะครับแล้วก็ฝาถังเนี่ย จะบอกว่ามันมีที่เก็บนะถ้าสังเกตดีๆนะครับที่ตรงตัวล็อกนะครับที่เบ้าล็อกของตัวฝา body รถเนี่ยนะครับเราเอาฝาเนี่ยสามารถที่จะวางพักไว้ที่ body รถตรงนี้ได้นะครับคือไม่ต้องไปใช้ที่อื่นนะเราไม่ต้องเอาไปวางหรือถือเอาไว้ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ เอาพักฝาถังไว้ได้เลยนะครับไม่ทราบว่าใครใช้อยู่หรือเปล่านะแบบนี้นะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็เอามาปิดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอ จากวัสดุที่เขาใช้นะครับ body ในส่วนสีดำคอนโซลตรงนี้ โดยเฉพาะฝาถังเนี่ยครับสังเกตนะฮะ มันเป็นพลาสติกที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับยืดหยุ่นให้ตัวได้ ไม่ทำสีมานะครับก็ไม่ต้องระวังมากแล้วก็ยืดหยุ่นให้ตัวได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นคุณลักษณะของเขานะครับมันก็น่าจะเสียหายยากหน่อยนะครับวิธีปิดก็กดเข้าไปปั้งนะครับ เปิดอีกหนึ่งก็คือเปิดเบาะครับกดปุ่มล่างตึ้งนะครับปุ่มล่างยกเบาะขึ้นมานี่นะครับที่เบาะก็จะสามารถมีช่องเก็บของที่สามารถใส่หมวกกันน็อก ใบเดียวนะด้วยขนาดของรถแหละนะครับก็จะเป็น ช่องเก็บของที่มีก้นด้านล่างเนี่ยเป็นเบ้าโค้งนะครับฉะนั้นเดาว่าหมวกกันน็อกที่จะใส่ก็จะต้องหงายลงไปนะครับไม่ใช่เป็นทรงถาดทรงปล่องนะเป็นเบ้าโค้งด้านล่างที่ก้นหลุมนะครับ ก็ปิดลงมาง่ายๆเลย คือไม่ได้มีอิเล็กทรอนิกส์อะไรซับซ้อนนะสำหรับ Aerox เนี่ยคือเป็นเรื่องของ ความเข้าใจง่ายๆกลไกนะครับ แล้วก็ที่ดูทันสมัยหน่อยนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของ การ ให้จุด power charger หรือว่า power outlet มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ช่องเก็บของด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นช่องเก็บของที่เราสามารถเปิดได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์สามารถเปิดได้ด้วยการกดย้ำเข้าไปครับ ปล่อยลงมานะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ชาร์จ แบบกลมแบบที่จุดบุหรี่นะ แล้วก็พอจะมีที่ให้ซุกของได้นิดหน่อย ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็น่าจะรุ่นเล็กๆอะสมาร์ท โฟนรุ่นใหม่ๆ น่าจะลำบากอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าสำหรับสายเดินทาง ก็อาจจะวายสายออกมาใช้ข้างนอกน่าจะสะดวกกว่านะครับ ไฟหน้า เป็น LED ครับ และเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ผมให้คะแนน Yamaha Aerox เอาไว้แบบ เยอะแยะเลย ไฟหน้านะ มาดูกันครับว่าถ้าเราเปิดสวิตช์ on เกิดอะไรขึ้น ปึ้งสวิตช์ on ครับ อันนี้ซ้ายขวา Daytime Running Light ติดแล้วนะครับ จะมีให้ดูนี่ 4 ก้อนเลยนะ 1 2 3 4 สวยมากนะครับ ไฟท้ายก็ติดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา สตาร์ทเครื่องยนต์ เห็นไหมไฟต่ำติดนะครับ นี่ไฟสูงปึ๊บ ไฟสูงต่ำสูงต่ำ นะครับ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์เครื่องยนต์นะครับ ก็คือดับเครื่องยนต์นะครับ วิธีเดียวเลยนะ ไม่มี killer switch นะสำหรับการดับเครื่องยนต์นะครับ ไฟทั้งหมดก็จะถูกปิดด้วยนะครับ แล้วปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดทั้งหมด ตึ๊ดเรียบร้อยครับ ไฟหน้าเคลียร์มาก ความเข้มแสง การกระจายของแสง ไฟต่ำเนี่ยเขากระจายวงกว้าง นะครับ วงกว้าง ความเข้มเนี่ยแบบ พอดีพอดีเลย คือไม่ได้แบบสว่างเวอร์นะ ความเข้มเพียงพอเพียงพอ แต่พอเป็นไฟสูงปั๊บเนี่ยเขายิงเติมเข้าไปข้างบน โอ้โห มันเป็นลำแบบ ยิงได้ไกลอะมองได้ไกล คือมันมองไปในระยะสายตาที่เราขี่รถแล้วมองไปพอดี ผมก็เลยรู้สึกดีมากๆนะครับ กับไฟหน้าชุดนี้ของ Yamaha Aerox นะ ซึ่งมันเป็นความปลอดภัยยามค่ำคืนที่แบบผมรู้สึกว่าเออมันโอเคนะ ดีมากจุดนี้นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบทรงบาร์ ดูมองจาก คือมองจากรถที่มาข้างหลังก็คือดูเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะแยกมาให้นะครับ ที่ด้านหลังแยกเป็นดวงแยกเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟที่built-in อยู่ในตัวรถนะครับ ก็จะ ติดสว่างแบบเห็นได้สองข้างนะครับ แบบเห็นได้สองข้าง คือจากด้านขวาก็เห็นมองทะลุเยื้องมาจากด้านซ้ายก็พอมองเห็นนะครับ ที่ขาดไปก็คือ Aerox เนี่ยไม่มีไฟ hazard มาให้นะครับ เครื่องยนต์ อันนี้ถูกเซตมาเป็นสิงสตาร์ทเลย คือเคยเอาไปออกทริปพร้อมกันนะเป็นมีตอนนั้นไปพร้อม NMAX นะครับขออนุญาตเปรียบเทียบนิดนึงนะ เพราะมันเป็นเครื่องยนต์ในระดับเดียวกันเนาะ ตอนนั้นไปด้วยกันนะครับได้ขี่ Aerox โอ้โหตอนออกจากไฟแดงพร้อมกันนี่ Aerox นี่มาหัวตลอดครับ บิดคันเร่งปุ๊บพุ่งปื๊ดแบบ ไม่ต้องรอใครเลยมันไปก่อนอ่ะคือบางทีไม่ได้ตั้งใจทิ้งหรอกแต่แบบด้วยความที่อัตราเร่งเขาดีมากเขาตอบสนองคันเร่งดีมากเป็นรถที่ตอบสนองคันเร่งได้สนุกสนุกจริงๆนะครับถ้าขี่ช่วงต้นกลางเนี่ยจะดีมาก แต่พอเริ่มหลายๆโลเข้า พวกเริ่มมาหา เราก็จะเริ่มถูกกลืนครับจากความเร็วท้ายที่เขาจะหย่อนกว่า NMAX นิดหน่อย นะครับหย่อนกว่านะคือตีนปลายสู้ NMAX ไม่ได้นะครับแต่ว่าตีนต้นนี่จัดแบบจี๊ดๆเลยนั้นเป็นรถที่ตอบสนองคันเร่งได้แบบมันมือนะครับอัตราบริโภคก็ ไปไวเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมขี่อยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 25-27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จะพามาดูที่มิเตอร์เรือนไมล์นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นเรือนไมล์ที่ไม่ได้ทันสมัยใหม่แบบ TFT อะไรเขานะยังเป็น LCD อยู่นะครับก็เปิดสวิตช์ครับเปิดสวิตช์กุญแจตรงนี้นะครับสวิตช์ธรรมดาเลย เงาสะท้อนอาจจะเยอะนิดนะครับขออภัยเปิดสวิตช์ปั๊บขึ้นมานะครับ ก็จะรันระบบแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไมล์ที่คือไม่ได้ใหม่ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่ทันสมัยแต่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายมันดูง่ายนะครับเนี่ยมีนาฬิกาตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เป็นมัลติมิเตอร์นะครับสามารถเปลี่ยนได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็กดดูตัวนี้เป็นรอบเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะขึ้น2แถบ ซ้ายขวาขึ้นคู่กันเลยนะครับขึ้นคู่กันและนี่เป็นมิเตอร์ของน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันพอละแค่นี้สำหรับการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูมัลติมิเตอร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ trip A trip 1นะครับเปลี่ยนยังไงนะครับกดที่ตัวนี้ถ้าเป็นรถทั่วไปก็จะเป็นสวิตช์ไฟพาร์ทใช่ไหมแต่ว่าของ Aerox เขาใช้เป็นเมนูครับ ดูนะตัวนี้เป็น F Eco นะครับซึ่งเป็นอัตรา สิ้นเปลืองนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นบอกแบบ real time ตอนนี้รถไม่วิ่งก็เลยไม่โชว์ปุ๊บกดอีกทีนึงนี่ average ให้ดูนะครับ29อุ้ย29กิโลลิตรเลยเหรอ ก็โอเคนะใช้ทั้งเร็วทั้งช้าขี่ถัวๆกันไป ใกล้ๆ30กดอีกทีนึงมาที่แบตเตอรี่ครับ 12.6 โวลต์เป็นหัวฉีดเนาะแบตเตอรี่สำคัญนะครับ แล้วก็ทริปอันนี้เป็นการเพิ่มลดระดับแสงพื้นหลังนะครับ backlight เนี่ย นะครับแล้วก็ระยะทางรวมครับ วิ่งมาละ 15,000 นะครับแล้วก็ trip A trip 1เขาใช้เป็นทริป1ทริป2นะอันเนี้ยคือมันเป็นรถที่เอาจริง ถ้าเดินทางก็แวะเติมน้ำมันบ่อยอะแต่ว่า เขามีทริปมาให้ถึง2ทริปนะครับนี่ทริป1มีทริป2มาให้ด้วยเนี่ยบางรถเดินทางเหมาะเดินทางบางรุ่นมีมาให้ทริปเดียว มันก็นะขาดขาดเกินเกินแต่ละรุ่นเลือกเอาละกันนะครับปรับใช้กันไปนะครับแล้วก็กลับมาที่ F Eco ครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์ที่ใช้ง่ายสังเกตง่ายแล้วก็ไม่รบกวนสายตาในเวลาค่ำคืนนะครับ <laughs> มาดูสวิตช์ที่ handle ง่ายกว่าเยอะนี่ข้างขวา ไม่มีอะไรเลยข้างขวาคือปุ่มแบบ สตาร์ทเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยนะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับมีแค่นี้ มีเมนูด้านบนใช้นิ้วชี้เนี่ยไอ้ตรงไฟพาร์ทแล้วเป็นเมนูเนี่ยแล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยว แล้วก็แต่แค่นี้เอง น้ำมันจุได้5 ลิตรครึ่ง ฉะนั้นเนี่ย ระยะทางต่อถัง มาเราก็จะต้องหาปั๊มในช่วงระยะทางที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อ1ถังนะครับ ก็สำหรับนักเดินทางก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะแต่ว่าถ้าใช้แบบปุ๊บปั๊บ ฉับไว มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคือความสนุกของการขี่มันไม่ใช่เรื่องของทางยาวอะสำหรับ Aerox นะครับเป็นรถที่ ขี่ในระยะที่ ไม่ไกลมากนักนะครับเน้นความการตอบสนองที่ฉับไวแล้วก็ได้ภาพลักษณ์ที่เป็นสปอร์ตรวมถึงการควบคุมที่เป็นสปอร์ตและถ้ามีทางที่เล่นโค้งด้วยเขาสนุกมากผมบอกเลย อย่างที่บอกครับครั้งนี้เป็น mini review นะครับเป็นการเล่าให้ฟังสั้นๆสำหรับ Yamaha AEROX155vva ซึ่งจำหน่ายมานานแล้ว แล้วก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่นะครับถ้าใครมีหมายอยู่ในใจก็ได้ข้อมูลน่าจะได้ข้อมูลไปบางส่วนแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่สงสัยก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ ด้วยการคอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอนี้นะครับแต่ก็ถ้าชอบงานของเรา KSL RidingSkill นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าของเราครับ สวัสดีครับ